สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ห้าร้อยแปดสิบหกกันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องพระบ้านนะครับผมของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วถูกใจดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับผม สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี เลยนะครับผมเพียงแค่รับชมให้ชอบนะครับผมว่าชอบใจองค์ไหนหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงมุมด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้คือหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตนะครับดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่ใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการก็จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีปลายทางนะครับพระก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับสำหรับหมายเลขหนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมเนี่ยนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่ นะครับผมรุ่นแรกนะครับผมเหรียญกลมรุ่นแรกนะครับเหรียญนี้นะครับผมพิเศษแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับอ๋อแล้วก็นะครับผม อี พี นี้จะราคาไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับผมจะเริ่มต้นที่สามร้อยถึงห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม อี พี นี้นะครับองค์ที่สองครับผมจะเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นสมเด็จนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมหลังเป็นพระศิวลีนะครับพี่ๆนะครับดูมวลสารนะครับผมองค์นี้นะครับสามร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นสมเด็จนะครับผมหลังพระศิวลีนะครับ นี่นะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเนี่ยนะครับ ด้านหลังจะเป็นพระศิวลีแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สองนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับผมเหรียญกลมนะครับแต่อันนี้นะครับผมจะเป็นต่อโค้ดนะครับผมโค้ดยันกับโค้ดหนุมานนะครับผมตรงด้านซ้ายด้านขวานะครับหมายเลขสามนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดนะครับผมในราคานะครับ สามร้อยบาทนะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่เนี่ยนะครับ นี่นะครับผมด้านข้างขวานี่จะเป็นหนุมานนะครับพี่ๆเชิญธงแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหลังยันนะครับผมเนี่ยนะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม แบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมพิเศษเฉพาะ อี พี นี้เลยนะครับ นี่นะครับผมชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขสี่ครับอันนี้จะเป็นพระศิวลีนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆเป็นเนื้อเกสรนะครับผมองค์นี้สามร้อยบาทนะครับผม นี่นะครับ สำหรับพระศิวลีนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลังยันนะนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับผมนี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่สี่นะครับผมสามร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนนะครับผมเป็นเนื้อผงทั้งสององค์นะครับอันนี้จะเป็นนะครับผมดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนแล้วก็องค์นี้จะเป็นเหมือนจะเป็นเสมานะครับผมแต่เป็นพระผงทั้งคู่นะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคานะครับผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมอันนี้จะเป็นหลวงปู่หมุนนะครับพี่ๆผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม สององค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเนี่ยนะครับอันนี้เป็นดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนนะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นนะครับผมอีกองค์หนึ่งนะครับผมที่เป็นเนื้อผงเหมือนกันนะครับพี่ๆ หลวงปู่หมุนทิฏฐสีโรนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพนะครับผมหรือว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาก็ทักเข้ามาในไลน์ก็ได้นะครับหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับพี่ๆให้ผมเพิ่มเพื่อนไปก็ได้นะครับผมถ้าหากท่านใดทำไม่เป็นนะครับผมบอกผมได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมหมายเลขห้านี้ห้าร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขหกนะครับผมเป็นรายการ ชุดกรรมการนะครับผมปลูกเสกสามไตรมาสนะครับผมพระราชสาวราพิมลนะครับหรือว่าหลวงปู่โต๊ะนั่นเองนะครับในชุดนี้จะประกอบไปด้วยนะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์ล็อกเก็ตนะครับผมรูปไข่นะครับแล้วก็จะเป็นนะครับสมเด็จปกโพนะครับผมสามรายการที่ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆนี่นะครับเฉพาะ อี พี นี้เลยนะครับผมทันใดนะครับผมเข้ามาและถูกใจนะครับผมก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับพระบ้านพระเก่าเก็บทุกรายการนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ สนใจหมายเลขไหนนะครับผมสนใจรายการไหนนะครับพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับอันนี้เป็นองค์แรกในชุดนี้เท่านั้นนะครับชุดนี้จะมีสามรายการด้วยกันนะครับพี่ๆอันนี้เป็นองค์แรกนะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับอีกองค์นึงนะครับผมก็จะเป็นนะครับผมล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับผมที่เป็นล็อกเก็ตรูปไข่นะครับพี่ๆนี่นะครับผมอันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับผม ลองชมกันได้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับ ท่านใดถูกใจก็สอบถามมากันได้ครับอันนี้จะด้านหลังจะเป็นพระนาคปรกนะครับพี่ๆนี่นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่สามนะครับผมในชุดนี้ก็จะเป็นสมเด็จปกโพนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆนี่นะครับ ชุดนี้จะมีสามองค์นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ลงกล้องให้ดูนะครับผมชัดๆแบบนี้นะครับผม อันนี้นะครับผมสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับอักขระด้านหลังนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่นะครับผมฉิมพลีนะครับผม สวยๆเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นรายการที่หกแล้วนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่เจ็ดนะครับผม หมายเลขเจ็ดนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดทั้งสององค์นะครับผมอันนี้นะครับผมจะเป็นนะครับเอ่อหลวงปู่ทวดนะครับผมองค์นี้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าพิมพ์กล่องไม้ขีดหรือเปล่านะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์พระรอดนะครับพี่ๆสองรายการแบ่งปันให้คู่กันห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมอันนี้จะเป็นองค์แรกกันก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับลงกล้องให้ดูนะครับผม ผิวเดิมเลยนะครับพี่ๆเหมือนว่าเนื้อจะคล้ายๆเนื้อว่านเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับ สองรายการห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับผม อีกองค์นึงนะครับผมจะเป็นพิมพ์พระรอดนะครับผมเหมือนจะเป็นพิมพ์พระรอดนะครับผมเพราะว่าองค์เล็กนะครับพี่ๆ เป็นเนื้อว่านเหมือนกันเลยนะครับผมนี่นะครับ อันนี้อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ผมก็จะพยายามลงให้ดูชัดๆนะครับผม สองรายการหมายเลขเจ็ด ห้าร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขแปดนะครับผมเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับผมองค์นี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับผม สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขที่แปดนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับถัดมานะครับเป็นหมายเลขที่เก้านะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมรายการนี้เปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมรายการหมายเลขที่เก้านี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมมวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆผมได้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะครับนี่นะครับท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมหากช้านะครับผมองค์ที่ถูกใจอาจจะเป็นของท่านอื่นไปแล้วก็ได้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบนะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับผมทั้งสององค์นะครับอันนี้จะเป็นรุ่นเมตตามหาบารมีนะครับส่วนอันนี้นะครับผมจะเป็นปีหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆมทบนะครับผมสำหรับสองรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูที่เหรียญเมตตามหาบารมีกันก่อนเลยนะครับผมหมายเลขที่สิบนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญกลมนะครับผมลักษณะคล้ายๆล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะนั่นเองนะครับผมนี่นะครับผิวแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมเหรียญกลมนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมในหมายเลขที่สิบนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะครับผมสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อทองแดงคล้ายๆเนื้อทองแดงผิวไฟเลยนะครับผมเนี่ยนะครับดูผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆสองรายการห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับสำหรับนะครับผมเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับผมปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับผมจังหวัดลำปางนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมนี่นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาสององค์นะครับห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมาหมายเลขสิบเอ็ดครับผมวันนี้จะเป็นปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้ก็ห้าร้อยบาทนะครับเป็นหลังยันดวงเล็กนะครับพี่ๆเนื้อก้นครกนะครับผมฝังตะกรุดหนึ่งดอกตรงนี้นะครับองค์นี้นะครับผมหมายเลขสิบเอ็ด ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับเนื้อก้นครกนะครับผมสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมวันนี้จะเป็นนะครับผมหมายเลขสิบสองนะครับรายการนี้ก็จะเป็นมหาเสน่ห์นะครับผมเนื้อเกสรนะครับพี่ๆเนื้อผงเกสรองค์นี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมพิเศษเฉพาะ อี พี นี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดนะครับผมโชคดีนะครับผมที่เข้ามารับชมใน อี พี นี้นะครับก็ถ้าสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมนี่นะครับอันนี้หมายเลขสิบสองนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบหมายเลขสิบสามครับผมรายการนี้สี่ร้ อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับนะครับผมเหรียญพ่อทบนะครับผมรายการนี้นะครับ เหมือนจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำเลยนะครับพี่ๆพ่อทบองค์นี้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ดูกันได้เลยนะครับผมเป็น หมายเลขสิบสามนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับหลวงพ่อทบนะครับผมนี่นะครับ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับผม ผิวนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับตอนลงกล้องแสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยกันด้วยนะครับถัดมานะครับผมเป็นปิดตาปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหมายเลขสิบสี่นะครับองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบสี่นะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขสิบห้านะครับรายการนี้จะเป็นนะครับผมปิดตาจัมโบ้ หนึ่งนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนี่ยนะครับมาพร้อมกล่องเก็บแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบห้านะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคานะครับผมรายการนี้นะครับนี่นะครับผม องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมจะเป็นเนื้อนะครับผมเป็นเนื้อผงเกสรนะครับผมฝังตะกรุดสองดอกตรงนี้นะครับสำหรับปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับผม เห็นไหมครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับผมนี่นะครับอันนี้ออกที่วัดโคกยายหอมนะครับผมเป็นปีสองพันห้าร้อยหกนะครับผมในงานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมสำหรับพ่อเงินนะครับองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมผิวสวยมากครับองค์นี้นะครับ สี่ห้าศูนย์เท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมสอบถามมากันได้เลยนะครับผมสำหรับหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมหมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับพระราชธรรมาภรณ์นะครับผม ในงานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับปีสองพันห้าร้อยหกนะครับผม วัดดอนยายหอมนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ห้าศูนย์นะครับผมหรือว่าสี่ร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบเจ็ดครับอันนี้จะเป็นเหมือนเป็นลูกอมนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะครับแต่เขย่าแล้วมีเสียงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเหมือนจะเป็นกะลาแกะนี่ผมไม่ชัวร์นะครับผมแต่เจ้าของเดิมแกแบ่งปันมาให้แบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมให้พี่ๆในราคาสี่ร้อยบาทแล้วกันนะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขสิบแปดแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับผมพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับนะครับผมพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับองค์นี้นะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมหมายเลขที่ สิบแปดนะครับพี่ๆสามร้อยบาทนะครับผม ราคานี้ส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขสิบเก้าแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมสมเด็จนะครับผมหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับผมเหมือนว่าจะรุ่นนี้จะเรียกว่าสมเด็จฟ้าผ่านะครับหลวงพ่อพรหมนะครับผมองค์นี้สามร้อยบาทนะครับผม รายการหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้เลยนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับผมเป็นสมเด็จนะครับผมนี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับเป็นรายการหมายเลขที่สิบเก้านะครับผม แบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับพี่ๆหมายเลขยี่สิบเป็นรายการรองสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับผมก็จะเป็นสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมที่เจ้าของเดิมแกเก็บไว้ในกล่องแบบนี้นะครับหมายเลขนี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบนะครับผมรายการที่ยี่สิบนี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่นะครับดูนะครับผมดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าอยากสะสมไว้นะครับผมหรือว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับรีบสอบถามมากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมถ้าหากดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของผมด้วยนะครับนี่นะครับมีพระดีๆมาแบ่งปันให้ทุกวันนะครับพี่ๆหมายเลขยี่สิบนี้เปิดให้ในราคาสามร้อยห้าสิบนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการหมายเลขสุดท้ายนะครับผมใน อี พี นี้นะครับจะเป็นปิดตาเนื้อชินตะกั่วนะครับผมทั้งสององค์นะครับอันนี้จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมเหมือนกันแต่จะเป็นหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับเมื่อปีสองห้าหนึ่งห้านะครับผมสองรายการนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาคู่นี้นะครับเอาไปในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมนี่จะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับผมที่เป็นหลวงปู่เอี่ยมเลยนะครับผม นี่นะครับ ปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่ๆลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผม ผิวเดิมๆนะครับผมองค์นี้นะครับท่านใดดูแล้วสนใจนะครับผมหรือว่าดูแล้วชอบใจนะครับ ก็สอบถามมากันได้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะอีกองค์นึงนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับผมจะเนื้อออกจะแบบว่าไม่ได้เก่าเท่าองค์เมื่อกี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เป็นองค์ที่สองในหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมเห็นไหมครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับนะครับผมปิดตานะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ดูนะครับด้านหลังนะครับผมสวยแบบนี้เลยนะครับผมผิวสวยมากนะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับผมทั้งสององค์เลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ ไลน์แอดอยู่ตรงด้านบนนี้นะครับผมแอดหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ